ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย <coughs> ขอถวายความเคารพพระ เถรานุเถระ ครูบาอาจารย์ เพื่อนสาธมิก ทุกรูปทุกองค์ ก็ขอนมัสการ
การครับ
แล้วก็ขอเจริญพรนะศรัทธาญาติโยมที่ ได้ติดตาม รับชม เฟซบุ๊ก ของ วัดมงคลวราราม วันนี้ นะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่ วัดมงคลวรารามของเราก็มีโอกาส ที่ได้ดำรงอยู่ตั้งอยู่มาครบ นะสองปีนะ
ครับ
<laughs> สองปีนะ นะปีนี้ก็เป็นปีสองศูนย์สองหนึ่ง นะวัดนี้ตั้งในปี สองศูนย์หนึ่งเก้านะปีที่
ครับ
ปีที่เกิดโควิดนะโยมนะ
ครับ
แต่ว่า วัดของเรานี่หลายคนก็คงจะได้ติดตาม ความเป็นไปเป็นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน ใน เฟซบุ๊ก นะซึ่งก็เป็นสื่อหลักของทางวัดนะที่ญาติโยมได้ติดตามกิจกรรม ในช่วงนี้ ก็เป็นโอกาสวันครบรอบวัดครบครบสองปี นะสองปี นะก็ถือว่าเป็นวันมงคลอีกวันหนึ่งนะวันที่แปดกรกฎาคมนะแปดตุลาคม
ครับครับ
ก็อยากจะเล่าที่มาที่ไปนะเล็กๆน้อยๆของวัดนะของเรา ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่นะและยังตั้งอยู่นะไม่ดับไป
ตั้งอยู่ครับตั้งอยู่
<laughs> ยังไม่ดับไปนะ
ครับครับ
เออ ก็อย่างที่อันนี้พระแนะนำตัวก่อนนะพระพระอาจารย์สุภชัย
ครับสุภาจาโร
สุภาจโลผลไกรเพชรท่านก็มาจากวัดเขาแพงม้าที่จังหวัด
วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียวโคราชเป็นสายวัดหนองป่าพงนะ
ครับ
<coughs> ท่านก็เมตตามาจะมาอยู่จำพรรษาโปรดศรัทธาญาติโยมของ ชาวเลสเตอร์ในปีนี้ ก็ เดี๋ยวขอเล่าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกัน <laughs> ขออนุญาตนิดนึงเนาะเพราะว่า
ครับครับ
เห็นภาพเก่าๆนะ เฟซบุ๊ก เมื่อครบรอบปีเอ่ยสองปีสามปีเขาก็จะเอาภาพมารีรันให้เราดู แล้วก็เห็นภาพว่าโอ้ตั้งตั้งวันที่เปิดวัดนี่ก็เป็น ความน่าประทับใจนะของศรัทธาไทยในเลสเตอร์ นะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ในเลสเตอร์เนี่ย ก็ไม่มีไม่มีวัดเลยนะอาจารย์ไม่มีวัดเลย
ครับครับ ครับ
ก็ท่านบูมก็เล่าสู่ฟังมานานละ
ครับ
ตั้งแต่ที่ท่านมาปฏิบัติศาสนกิจโดยเมตตาของหลวงพ่อท่านพระครูศรีรัตนธรรมวิเทศ ท่านหลวงพ่อพระครูประการนนท์วัดแมนเชสเตอร์ท่านก็เมตตา
ครับ ครับ
ให้ท่านมาปฏิบัติศาสนกิจ นะแล้วก็ท่านพระครูท่านก็มี มีความตั้งใจนะที่จะเผยแพร่งานพระศาสนาในอังกฤษเท่าที่มีกำลัง
ครับ ครับ
ในช่วงนั้นท่านบูมก็
ครับ
วีซ่าเหลืออยู่ปีหนึ่ง
ครับครับ
ก็ท่านก็เมตตาที่ที่จะอยากจะสร้างวัดในเมืองต่างๆเนาะก็ปรากฏว่าปีนั้นปีที่ท่านคุณวิชัยเสียปีไหนท่านจำได้ไหมเอ๊ะเดี๋ยว
เอ่อน่าจะสัก
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดอ่ะ
หนึ่งหนึ่งแปดครับ
สอง สองศูนย์หนึ่งแปดเนาะ
ครับครับ
คุณคุณวิชัยศรีวัฒนประภาเจ้าของสโมสรเลสเตอร์นะ
ครับครับ
ท่านท่านเสียชีวิต ในปลายปีปีหนึ่งแปดก็ปรากฏว่าทางท่านก็นิมนต์ พระไป
คณะสงฆ์ไทยอ่า
คณะสงฆ์ไทยไป
ครับ
สวดอุทิศส่วนกุศลให้ท่านตอนนั้นก็มีทาง วัดวัดแมนเชสเตอร์ก็โดยท่านบูมเนี่ยเป็นตัวแทนมาท่านบูมก็บอกว่า เออเนี่ยแมนเชสเตอร์เอ้ยเลสเตอร์เนี่ยก็เป็นเมืองที่ มีครูบาอาจารย์ท่านได้เคยมาอย่างพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จวัด
ครับ
ไตรมิตรก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยแล้วก็ คุณโยมวิชัยก็มีศรัทธาในพระศาสนาแล้วก็ ถ้ามีโอกาสมีบุญมีบารมีก็คงจะได้ มีโอกาสที่จะสร้างวัดเพราะว่าในเมืองเลสเตอร์ก็มีคนไทยเยอะ
ครับ
นะแต่ยังไม่มีวัดเป็นที่พึ่งทางใจ
ครับ
แต่นั้นท่านคิดไว้เฉยท่านบูมนะไปอธิษฐานจิตกับรูปของ
ครับ
คุณโยมวิชัยที่ที่สนามฟุตบอลคิงพาวเวอร์แต่ก็เป็นเพียงแค่แค่แค่นึกแค่คิดแหละนะโยมนะความคิดนี่ใครก็คิดได้แหละ เออแต่ว่าปรากฏว่า ในช่วงนั้น ท่านพระครูศรีประกานนท์ท่านก็มีนโยบายพอดี
ครับ
อยากจะสร้างวัดก็มาติดต่อพยายามติดต่อกับคุณโยมเมคุณโยม ศรัทธาหลายคนนะอันนี้ก็จำชื่อไม่ได้แล้วแต่ว่าต้องให้ท่านบูมเล่าละเอียดเลย
ครับ ครับ ครับ
จนสุดท้าย ได้มาเจอกับโยมแม่นิลวรรณนะแม่นิลวรรณก็บอกว่าจะสร้างจะสร้างวัดเนี่ย
ครับ
ถ้าคิดจะสร้างวัดหรือทำกิจกรรมในเลสเตอร์ที่เกี่ยวกับคนไทยเนี่ย จะลืมชื่อโยมคุณนิลวรรณไม่ได้
ครับโอ
อ่าเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าแม่เลยนะ
้ โอ้น่าอนุโมทนาเลย
เจ้า เป็นเจ้าแม่ของเลสเตอร์อ่าเป็นเป็นผู้มีบุญละกันเนาะในศัพท์ทางพระเรียกว่าเป็นผู้มีบารมี
ครับ ครับ อ่าฮะ ฮะฮะ
คือมีอ่ามีความดีท่านเป็นคนที่มีเมตตา
อ่าฮะ
แล้วก็พร้อมที่จะอ่าเอื้อเฟื้อแก่งานสังคมงานพระศาสนาเนาะ
ครับ
อ่าก็เลยได้มา พบกัน ที่ที่ร้านข้างๆวัดเนี่ยร้านตรงเนี้ย
อ่า
โยมท่านพระครูศรีท่านท่านท่านบูมนะจนต่อมาก็มีการ พูดคุยกันเรื่องการสร้างวัดคือวัดยังเกิดไม่ได้หรอกเพราะว่าใครพระก็คิดอยากจะสร้างทุกที่แหละโยมนะ
ครับ
อยากจะให้มีวัดทุกที่แหละจะได้โปรดศรัทธาญาติโยมเนาะแต่สำคัญที่สุดก็คือเอ่อ
ครับ
ท่านบูมบอกว่าคือพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด ผู้ให้กำเนิดวัดก็คือโยม
ครับ
ถ้าในสมัยพุทธกาลก็จะเป็นอนาถบิณฑกะเศรษฐี
อ่าครับ
มีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า
ครับ
ก็นิมนต์พระเจ้าไปสร้างก็สร้าง
อ่า อ่า
พระเจ้าพิมพิสาร
ครับ
อยากให้พระพุทธเจ้าอยู่ใกล้ก็สร้างวัด
อ่านางสุชาดา
นะทุก ทุกที่เนี่ยที่เป็นวัดเนี่ยต้องมีพ่อมีแม่คือผู้ให้กำเนิดคือโยม
ครับ
ผู้เป็นอุปถากในการสร้างเช่นเดียวกันกับวัดไทยเลสเตอร์นะ
ครับ
ก็มี โยมแม่นิลวรรณนี่แหละเป็นเป็นเป็นผู้ ตัดสินใจได้ค่ะได้ค่ะนะแต่ให้บอกอะไรได้ค่ะได้ค่ะอุ้ยพระแค่นี้จิ้มจ้อยนะกันดูแลได้ค่ะเดี๋ยว
ครับ ครับ โอ้น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งนะครับ
เออ เออไม่มีใครใส่บาตรเดี๋ยวหนูหนูใส่เองนะเออนะตอนนั้นนะจน สุดท้ายพระ ก็ตัดสินใจนะส่งท่านบูมมาอยู่แล้วก็ตั้งแต่วันที่สิบแปดมิถุนาปีปีหนึ่งเก้า
ครับ
แล้วก็ต่อมาก็ได้รับเมตตาจาก หลวงพ่อพระพรหมวชิรญาณหรือว่าปัจจุบันก็คือเจ้าพระคุณสมเด็จพระ มหาธีราธีราจารย์วัดพระเชตุพนประธานสำนักงานกำกับท่านก็มาเปิดเปิดวัดด้านหลัง ก็เป็นป้ายวัดที่ท่านมาเจิมนะด้านหลังป้ายอีกทีหนึ่งเป็นป้ายเก่าชื่อวัดไทยเลสเตอร์
ครับ
นะก็ท่านท่านก็มาเจิมตอนนั้นก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลวงพ่อเจ้าคุณสวิตเซอร์แลนด์
อืม หลวงพ่ออำ
หลวงพ่อวัดนักปกนักปก
อ่าหลวงพ่อวัดนาคปกก็หลวงพ่อพระเทพกิติโสพลวิเทศ
อ่า อ่าแล้วก็
นะใช่ไหม
ละสายครูบา
เออเจ้าคุณอมโรหลวงพ่ออมโรอ่าวัดอมราวตี
อมโรก็มาโอ้ท่านก็มา ใช่มามา
อ่าครับ
แล้วก็ครูบาอาจารย์ในอังกฤษ
ก็ ครับ
แทบแทบทุกรูปโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อเจ้าคุณเจ้าคุณเหลาหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชเทพปัญญาคุณ
นี่ขาดไม่ได้เลย
อ่าท่านท่านท่านก็มาเมตตามา
หลวงพ่อใหญ่แห่งอังกฤษนะครับ
ก็คือมาให้กำลังใจในการเปิดวัดเพราะว่าการการเปิดวัดเนี่ย
พระหนุ่มเณรน้อยเนาะเรา
อ่ามันเหมือนเหมือนกับการมามาให้กำลังใจกัน
ครับครับ
ว่า เอาฝากฝากวัดไว้ให้กับ พระดูแล
อ่าคุณระบุ
ว่าอ่าให้คุณโยมมีความมั่นใจศรัทธาในในการสร้างวัดเพราะว่าการเกิดวัดเนี่ยมันไม่ใช่ว่า อ่า จะเอาเงินมาทุ่มแล้วก็ซื้ออาคารหรือว่าเช่าอาคารแล้วก็เป็นวัดได้ไม่ใช่มันต้องขึ้นอยู่กับคณะสงฆ์ให้ ที่จะให้การยอมรับ ได้ส่งครูบาอาจารย์ได้มาประพฤติปฏิบัติเผยแผ่ศรัทธารักษา
ครับ
ญาติโยมไว้
ครับ
อันนี้ก็เรียกว่าก็ถือว่าเริ่มต้นได้ได้ด้วยความ ด้วยดีมากเลย
ครับ
ในวันเปิดนะถ้าเกิดย้อนภาพไปไปชมเนาะ แต่ว่าในช่วงนั้นก็กิจกรรมก็ไปได้ดีๆตลอดพรรษาแต่มันมีโควิดนะโยมปลายปีปลายปีหนึ่งเก้าต้นปีสองศูนย์
ครับ ครับ
ก็ติดโควิดมาประมาณปีกว่า
ครับ
จริงๆถ้ามองไปแล้วเนี่ยถ้าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ถ้า ญาติโยมไม่มีศรัทธาจริงมันล่มไปแล้วโยมนะเจอโควิดขนาดนี้นะ
ครับครับ
วัดเพิ่งเริ่มตั้งแล้วก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเนี่ย
ครับ
ศรัทธาไม่มั่นคงล่มแล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นเป็นบุญเป็นบุญของเราเนาะก็ถือว่าในช่วงนี้ ก็ผ่านโควิดมาจนถึงใกล้จะเปิดล็อกดาวน์ละ
ครับ
แล้วก็จะมีครูบาอาจารย์มาเมตเมตตามาพักมาอยู่จำพรรษาโปรดศรัทธาญาติโยมแล้วก็ท่านบุญก็จะมาวันที่สิบแปด
ครับ ครับ
นะสิบแปดเดือนเดือนนี้ก็จะได้เจอท่านกัน เพื่อที่จะได้ สานต่อศรัทธา นะรักษาความดีนะให้วัดของเราเป็นที่พึ่งทางใจกัน
ครับ
เนาะก็วันนี้ได้เมตตาหลวงพ่อพระอาจารย์ อาจารย์ศุภชัยนะท่านก็มาถึงอังกฤษตั้งแต่ในยี่สิบหกละแต่ว่าตามกฎหมายก็ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวนะโยมนะวันนี้ก็ครบสิบวันเกินสิบวันสิบสองวันแล้ว
อ่า สิบสองวันแล้วฮะ
อ่าก็เดี๋ยวจะจะพาไป
สองวัน
ไปรับไฟเซอร์
ไปรับวัคซีนฮะฮะ
ท่าน อ่าท่านมาจากไทยท่านได้วัคซีน
มาสอง
ชิโนแวคมาแล้วสองโดสนะ
ฮะ
นะก็ ก็ปลอดภัย
ครับ
นะแต่ว่าเดี๋ยวมาอัดไฟเซอร์อีกหนึ่งหนึ่งโดส เพราะว่า ชีวิตของคนเรามันไม่แน่นอน
ครับครับ
นะมันมันมันไม่รู้ว่าจะติดกันเมื่อไหร่ไม่รู้จะเจ็บกันเมื่อไหร่ไม่รู้จะป่วยกันเมื่อไหร่
ครับครับ
จะไข้กันเมื่อไหร่ท่านจึงบอกว่าให้มีสติเสมอ
ครับ
มีภูมิคุ้มกันทางใจ
ครับ
นะถ้าเกิดคนเราเป็นมีธรรมะ เข้าวัดมีธรรมะก็คือเป็นความภูมิคุ้มกันทางใจแต่ว่าชีวิตปัจจุบันนี้โควิดมันมันมองไม่เห็นก็ต้องมีเข้าไว้อะไรที่เขาว่าดีที่เขาแจก
ครับ ครับ
เขาแจกให้เราใช้เราก็ใช้ไปเพราะว่าจะได้อยู่โปรดศรัทธาท่านโยมได้อีก
อ่าฮะ ครับท่าน ครับ
นะท่านก็อยู่ไปอีกจนถึงสิ้นปีนะ
ครับครับ
อ่าก็เดี๋ยวฝากท่านก็มีธรรมะเล็กๆน้อยๆก็ฝากโยมได้เลยนะช่วงนี้อ่า
ครับ ครับ ก็กราบถวายความเคารพท่านพระมหาเทวะประภาสนะครับเพื่อนสาธมิกพระธรรมทูตรุ่นยี่สิบสี่นะครับ
ครับ
เก้า ผมก็เป็นโอกาสดีที่ท่านกุลธรนะฮะท่านบูมที่หลายๆท่านที่นี่รู้จักกันดีนะฮะ ก็ได้ให้โอกาสนะฮะให้อาตมาภาพได้มาปฏิบัติศาสนกิจ ท่านก็เห็นว่า เราหมู่คณะกันเราต้องอนุเคราะห์แล้วก็เกื้อกูลแล้วก็เติมเต็มกันช่วยเหลือกันสนองงานกัน อาตมาภาพได้มาอยู่ที่นี่ก็เห็นว่า ศรัทธาญาติโยมนี้เป็นสิ่งสำคัญเหมือนอย่างที่ท่าน พระมหาเทวะท่านเทได้ได้ปรารภไว้แต่แรกคือถ้าไม่มีศรัทธาญาติโยม
อืม
ศรัทธาญาติโยมเปรียบเสมือนพ่อแม่ในการที่จะสร้างวัดเพราะว่าเราอาศัยศรัทธาญาติโยมในการที่จะคืออาศัยซึ่งกันและกันนะ อาตมาได้มาเห็นก็รู้สึกว่าการจัดระบบระเบียบการ รับในการรับผิดชอบ ต่อพระสงฆ์ก็ดีของญาติโยมเนี่ยเป็นสิ่งที่ เราเห็นซึ่ง น้ำจิตน้ำใจลึกๆของโยมที่ได้ได้ได้มีมาตั้งแต่ความเป็น จากบ้านเนาะ
อืมอืมตั้ง
จากจากบ้านมานี่คือศรัทธานี่เป็นเรื่องของทรัพย์ภายในที่มีมาตั้งแต่เก่าก่อนที่มาจากไทยเลย
อ่าตั้ง เรียกว่า อ่า อ่าตั้งตั้งตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านแต่ก่อนโยมอย่างโยมพ่อเพียงโยมอะไรเนี่ยจะทำบุญทั้งทีโน้นั่งรถไปเป็นชั่วโมงอะไปเมืองไปเมืองไกลๆนะ
ฮะ ใช่ ครับ ครับ
เออแต่ว่าพอวัดอยู่ใกล้ก็มาแทบทุกวันเลย
ครับพอทีนี้เราเห็นศรัทธาญาติโยมมาหมุนเวียนกันมาวันจันทร์วันอังคารวันพุธคือการจัดระบบในการบริหารทรัพย์ภายใน คือศรัทธาของแต่ละท่านเนี่ยผมอาตมาเองก็มีความปิติใจที่ได้มาสัมผัสได้มาอะไรซึ่งท่านเทวะเคยปรารภธรรมไว้ตั้งแต่แรกได้สนทนากันในภาษาของเพื่อนพระธรรมทูตสหธรรมิกกันเนี่ยท่านก็ได้กล่าวว่าศรัทธาญาติโยมเนี่ยแหละ ท่านทั้งหลายเนี่ยที่ทำงานเนี่ยเรามาเนี่ยให้เป็นที่พึ่งของเขา เขาได้เป็นที่พึ่งจากเราเขาได้ที่พึ่งจากเราเราก็ได้ที่พึ่งจากเขาคือเปรียบเสมือนกับเธอยกฉันฉันยกเธอ
อืม
และเราจะสูงไปด้วยกันคือยกจิตยกใจกันทำบารมีช่วยเหลือกันนะครับ
ใช่ช่วยกันช่วยกัน ใช่ใช่
อาตมาภาพเองก็รู้สึกว่าโอ้วันนี้ก็มีญาติโยมมานะก็ก็เป็นเป็นที่ที่อิ่มอกอิ่มใจมีอะไรมาที่วัดมาถวายภัตตาหารพระเสร็จปุ๊บก็พระรับขบรับฉันเสร็จญาติโยมก็ทานต่อเสวนากันคุยกันมันเป็นการบวรไว้ในพระพุทธศาสนาตามที่พ่อแม่ครูอาจารย์ที่ได้ทำสืบต่อกันมาวัดก็เปรียบเสมือนบ้านเปรียบเสมือน
อืมอืม
โรงเรียนเป็นที่พัก จิตพักใจมาสนทนากันเนาะ
อ่าอ่าสน
เอาอาหารมาแลกเปลี่ยนกันนะฮะท่านนะ
อ่า อ่าแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนกันเรียนรู้กันช่วยกัน
เออ ครับ แล้วก็ที่นี่ก็มีการจัดเอ่อเขาเรียกอะไร charity จัดระบบ
อ่า
เป็นวัดที่ถูกต้องตามกฎหมายของท้องถิ่นของเมือง
อ่าของอังกฤษ
ก็ได้ได้ศึกษาจากท่านอาจารย์เทวะนี่แหละครับที่ให้เราเห็นว่าพระหนุ่มเณรน้อยรุ่นรุ่นใหม่ที่ได้ตื่นตัวกันผมเองก็อาตมาภาพเองก็ได้ เรียนรู้ซึ่งกันและกันได้เรียนรู้จากโยมได้คำแนะนำจากโยมก็ขอ เอ่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบว่าเรามาเพื่อที่จะเติมเต็มกันนะวันนี้อากาศดีท่าน
อืมมาช่วย อากาศดีเฉยเลย <laughs> เมื่อวานฝนตก
โอ้วันนี้อากาศดีเมื่อวานฝนตกวันนี้แดดออกเหมือนเอ่อพระสุริยันมารับทราบว่าวันนี้มาให้ความสว่างแก่วัดแก่เราศรัทธา
เออ เออ อืม ครบรอบ
ญาติโยมวัดมงคลในวันครบรอบนะท่านนะ
ครบรอบสองปี
ฮะ
นะก็เราก็ไม่มีพิธีใหญ่นะโยมนะ
อ่า อ่า
ไม่มีงานใหญ่โตแต่ว่าเอาเอาความตั้งใจเอาความรู้สึกเอาความศรัทธานี่แหละเป็น เป็นเกียรติยศคุณงามความดีนะให้นึกถึงความดีบ่อยๆนะแล้วก็เอาบุญนี้นะเป็นที่พึ่งทางใจนะบุญเป็นเงาเฝ้าตามติดบุญเป็นมิตรในทุกที่นึกถึงครั้งใดก็ปลื้มใจที่ได้ทำความดีนะ
อ่า ครับ โอ้สาธุครับนะนี้
อ่าก็ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีละ
ครับ
โชคดีที่วัดเราอยู่รอดมาครบสองปีนะก็อนุโมทนาศรัทธาทุกท่านที่ช่วยกันบำรุงรักษาดูแลพัฒนาทั้งคณะกรรมการทั้งแชร์แมนทั้งทัศนีเป็นต้นว่าคุณโยมแม่นิลวรรณเป็นต้นเป็นประธานนะนะแล้วก็ศรัทธาทั้งหมดทั้งปวงที่ช่วยกันนะประคับประคองฉลองศรัทธาให้วัดได้มีชาริตี้ได้มีเข้าสู่ระบบระเบียบแล้วก็
ครับ ครับ
เมตตาจากทางครูบาอาจารย์จากทางคณะสงฆ์
ครับ ครับ
นะเป็นต้นว่าหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะที่ท่านก็เมตตา
ครับครับ ครับ
เมตตามาเปิดวัดนะท่านก็สอบถามมาเรื่อยนะทางครูบาอาจารย์ที่ไปกราบท่านก็ถามด้วยวัดเลสเตอร์เป็นไงวะ
ครับ ผมก็รายงานท่านอยู่ครับไปกราบแล้วรายงานท่านอยู่นะบอก
อันนี้ นี่รายงาน ท่านก็ไปรายงานอยู่
ครับ
เพราะว่าท่านก็ถือว่าเอาวัดเนี่ยเป็นที่พึ่งทางใจนะเป็นที่พึ่งทางใจนะตอนนี้ก็มีพระธรรมทูตอนุมัติโดยมติมหาเถรสมาคมมาก็
ครับ
ถูกต้องตามระเบียบทั้ง ฝ่ายคณะสงฆ์ฝ่ายไทย ทั้งกฎหมายฝ่ายไทยแล้วก็พระที่มาปฏิบัติศาสนกิจก็ถือราชพาสปอร์ตราชการทุกรูปนะโยมนะ
ครับ ครับครับ
กันกองมาทุกรูปนะก็ถือว่า
ครับ
เพื่อที่จะได้มาฉลองศรัทธาให้ญาติโยมนั้นได้มีที่พึ่งทางใจนะ
ครับ
ก็ขออนุโมทนานะศรัทธาโยมทุกคนทุกท่านที่ร่วมกันประคับประคองวัดวาอารามวัดไทยเลสเตอร์ซึ่งปัจจุบันก็คือวัดมงคลวราราม
ครับ
นะเพื่อเป็นมงคลเจติยสถานมงคลศรัทธาให้แก่ญาติโยมทุกคนทุกท่าน
ครับ
นะให้เจริญด้วยจตุรพิพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินะศรัทธาโยมหากมีความนึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซก็ขอให้ความนึกคิดปรารถนานั้นทั้งปวง นะจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมดังมโนรถเจตนา ความมุ่งมั่นปรารถนานั้นจงถ้วนทุกประการขอเจริญพรสาธุสาธุสาธุ
อ่าสาธุอาเจริญพรเจริญพร
การนะโยม
สการครับ
ครับจะโยมมารับโยมก่อนอ่ะสาธุเด้อ